หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนขอหุ้นสาย VI มานะครับ ก็เลย จะคัดตามที่ตัวเองเห็นว่ามันกำลังย่อแล้วพร้อมจะสะสมเพื่อที่จะไปต่อนะครับ บางตัวอาจจะอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นมาตั้งนานแล้ว แล้วยังพักตัวนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะไปต่อเนื่องจากว่าการสะสมของคนเข้าซื้อมันค่อนข้างเยอะนะครับ ตามแท่ง ตัวที่หนึ่งก็จะเป็น ไอ เอ็น จี อาร์ เอส ครับ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส ภาพรวมเป็นหุ้นถือว่าเป็นหุ้น sideway นะครับ เป็นหุ้น sideway ภาพรวมรายเดือน เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนรถยนต์ในประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็อินเดียนะครับ ตอนนี้ติด Cash Balance อยู่ น่าจะเป็น ที หนึ่ง นะ วันที่ ห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาครับ ภาพรวมบริษัทขาดทุนนะ แล้วก็ไม่มีปันผลด้วย ฐานบนของเขาอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ครับ ฐานล่างอยู่ที่ประมาณนะ เป็น เป็นภาพรายเดือน ประมาณ ยี่สิบสี่ สตางค์ เริ่มเป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้ ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมครับ แล้วก็ดันตัวขึ้นไป หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก เจ็ด เดือนแล้วนะครับ เจ็ด เดือนแล้วก็ไปเยอะแล้วก็พักบ้างครับ ทุกเดือนทุกครั้งที่เขาจะขึ้นเขาจะพักเห็นไหมครับเนี่ย เป็นไส้ไส้ยาว ตัวนี้ก็ไส้ยาว ไส้ยาวใกล้ๆกัน ใกล้เคียงกัน ก็ต้องพิจารณาครับ เดี๋ยวไปดูภาพรวม อันนี้ไปดูรายวีคก่อน รายสัปดาห์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เงยหัวขึ้นนิดนึงครับ ไปดูราย day เดี๋ยวไปดูแนวรับแนวต้านเขาราย day นะ ตัวนี้ก็ไต่ขึ้นมา แล้วก็มีเจ้าเข้าเก็บ อันนี้ภาพรวมราย day นะ แต่ว่ามันจะเป็นประมาณ สาม เดือนที่ผมวางไว้ แนวต้านข้างบน แนวรับข้างล่าง ล่างล่างล่าง น่าจะเป็น เก้าสิบเก้า สตางค์ ประมาณนี้นะครับ เก้าสิบเก้า สตางค์ ตรงนี้ ถ้าพ้น หนึ่งบาทสิบ สตางค์นะ ตอนนี้ หนึ่งบาทแปด สตางค์ ถ้าพ้น หนึ่งบาทสิบ สตางค์ เขาจะมีแนวต้านที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ อันนี้คือ ไอ เอ็น จี อาร์ เอส ครับ ตัวที่สอง ที่ผมสนใจนะ ส่วนตัวนะครับ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ผมไม่ได้เรียงลำดับนะว่าตัวไหนมันจะ ตัวไหนมันจะดีกว่าตัวไหนนะครับ ผมนึกตัวไหนได้ผมก็เอาลงมาเลยนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจก็ลองหาข้อมูลนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็น เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ผมดูแล้ว เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ถ้าภาพรวมเนี่ย เขาจะ ดันตัวกลับมาตั้งแต่ มิถุนาปี สองสิบ นะ แต่จะเป็นหุ้นค่อยๆซึมนะครับ บริษัทเขาก็ไม่ได้ขาดทุนอะไร เขาก็เป็นหมื่นล้าน ครับ ค่อยๆทำไป ภาพรวมก็ยังเป็นขาขึ้นนะ แต่ว่ารอนานหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าดูตามนี้ขาขึ้นตรงนี้นะ ปี สองสิบ แล้วค่อยๆซึมขึ้นเรื่อยๆ มีพักบ้างนะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะแต่ซึมขึ้นนะ รายสัปดาห์ครับอ๋อก่อนไปดูรายก่อนไปดูรายวัน ไปดูกันก่อนว่า เอ็น ดับเบิลยู อาร์ เป็นหุ้นอะไรยังไง เอ็น ดับเบิลยู อาร์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ครับ เป็นหุ้น เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสาเข็มคอนกรีต อัดแรง เหล็กแปรรูปก็คือก่อสร้างนั่นแหละ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผลนะ ตอนนี้ราคาหนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ ก็จะอยู่ที่แนวรับข้างล่างเนี่ยจะเป็น เก้าสิบเก้า สตางค์ เหมือนกันนะครับ แนวขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นหนึ่งบาทยี่สิบสองสตางค์เนี่ยตรงนี้ ตามตามค่าฟีโบนะครับ อันนี้หนึ่งบาทหนึ่งบาทสิบสตางค์หนึ่งบาทยี่สิบสอง สูงสุดของเขาคือหนึ่งบาทสี่สิบสี่ครับ ก็เริ่มเป็น เทรนขาขึ้น อันนี้ย่อลงมา น่าจะขึ้นเวฟห้าใหญ่นะ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นเวฟสาม ตรงนี้ นะครับ แต่ไม่เยอะ เจ้าไม่เยอะเท่าไหร่ น่าจะซึมๆเหมือนกันนะครับ ถ้าดูภาพรวมก็ซึมนะ ก็พิจารณาดูครับ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ตัวต่อไปที่กำลังพักตัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับ สาลี่ครับ ไปดูภาพรวม รายเดือนเขาก่อน นี่กำลังพักตัวนะ สาลี่ วันนี้เป็นหุ้นไซด์เวย์ครับ ติด ติด Cash Balance ด้วย เป็นหุ้น sideway ผลิตจำหน่ายชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ เป็นกลุ่มเดียวกันกับ Color แล้วก็ เอส แอล พี เจ้าเดียวกันนะครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไร แต่ว่าไม่มีปันผล ติด Cash Balance ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมครับ แล้วก็จะสิ้นสุด Cash Balance วันที่ ยี่สิบ สิงหา ภาพรวมรายเดือน สูงสุดของเขาคือตรงนี้ครับ เคยขึ้นไปถึง สามบาทหนึ่งสตางค์ ฐานล่างก็จะเป็น สามสิบห้า สตางค์ นี่ ฐานล่างลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นไป จากตรงนี้ สูงสุดลงมาขา B สุดที่ตรงนี้ก็น่าจะ เป็นขาขึ้นดูเจ้าก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ผมดูแล้วว่าช่วงนี้เขาพักตัว ผล cash balance หรือเปล่าเนี่ย ต้อง หลังจากพ้นแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็วันศุกร์ที่ผ่านมาก็หนึ่งบาทสามสิบ ติด ติดลบห้าสตางค์ไปดูภาพรวม อันนี้ราย week นะ ราย day ครับ ภาพรวมราย day เดี๋ยวยืดให้ดู นี่ก็ ค่อยๆขึ้น อันนี้ panic นะ ตอนนี้โดน panic panic ลงมาถึง เก้าสิบเอ็ด นะครับ ย่อผลัก ดันขึ้นสูงที่หนึ่งบาทหกสิบ แล้วก็ย่อลงมาต่ำสุดหนึ่งบาทยี่สิบ ตอนนี้ตีกลับไปแล้วครับหนึ่งบาทสามสิบ แล้วก็มีพักนะครับ แนวรับ ตอนนี้หนึ่งบาทสามสิบนะ แนวรับจะเป็นหนึ่งบาทยี่สิบสอง เพื่อนๆดูเองนะ ใครที่เชี่ยวชาญ แต่ผมดูตามโปรแกรมนี้แหละหนึ่งบาทยี่สิบสอง หนึ่งจุดสองสองห้า นะครับ อันนี้แนวรับ แนวต้านต่อไปถ้าพ้น หนึ่งสามหนึ่ง นะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่สอง ตรงนี้ครับ แนวต้านสูงสุดก็จะเป็น หนึ่งจุดหกศูนย์ ของสาลีนะครับ อันนี้ดันตัวขึ้น ทุกครั้งที่พัก ทุกครั้งที่ขึ้นเขาจะมีไส้ เขาจะมีไส้ก็คือขึ้นไปแล้วก็พักนะครับ สังเกตดูตรงนี้ ทุกครั้งที่จะขึ้นเขาจะพักก่อน นี่คือนิสัยของหุ้นนะครับ ตัวต่อไป เจ้าเดียวกันครับ เอส แอล พี ไปดูรายเดือนก่อน อันนี้รายเดือนของเขานะ เอส แอล พี ราคา เก้าสิบสาม สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมา ลบหนึ่ง สตางค์ เอส แอล พี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นที่ผลิตเกี่ยวกับฉลากสินค้าแล้วก็งานพิมพ์ คุณภาพสูงว่าอย่างนั้น ติด Cash Balance วันที่ หก กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ถ้าผิดก็แย้งได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเปิดรับได้หมดครับ เพื่อนๆก็ดูด้วยกัน พิจารณาด้วยกันครับ ภาพรวมเป็นบริษัทขาดทุนนะ แล้วก็ไม่มีปันผลด้วย ตรงนี้จุดสูงสุดตรงนี้สองบาทสี่สิบเก้า ค่อยๆซึมเป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้นะ ประมาณช่วงมกราคมนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไป พักถึง หนึ่งจุด หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ย่อลงมาที่ เก้าสิบสาม สตางค์ ฟันโฟก็เตรียมดันขึ้นนะครับ ไปดู รายสัปดาห์ให้เห็นแวบๆ แล้วก็มาดูราย day ครับ ราย day ของ เอส แอล พี ก็ยังเป็นไต่ขึ้นอยู่นะ ไต่ขึ้นเรื่อยๆครับ ขึ้นสูงสุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วตกย่อลงมาพัก ยังไต่ขึ้นอยู่ ส่วนตัวผมว่า ผมมองว่า น่าจะเป็นหุ้นปั้นพอร์ตได้นะ แต่ว่าปรากฏว่าเขาไม่มีปันผลแล้วก็ บริษัทก็ขาดทุน บางทีมันอาจจะเป็นการวางแผนระยะยาวของนักเล่นหุ้นนะครับ เขาอาจจะทำอย่างบางตัว บางตัวเขาไม่ต้องการจ่ายปันผลให้ ให้นักลงทุน เขาก็ทำให้หุ้นมันอยู่แถวเนี้ย นะครับ ตัวต่อไปตัวนี้ครับ ยังอยู่ในใจครับ สกี สกีช่วงนี้พักตัว แต่ไม่ติด cash balance นะ ภาพรวม เป็นแบบนี้ครับ ฐานสูงสุดที่ สองบาทสามสิบแปด ฐานล่างเป็น สามสิบหก สตางค์ครับ ตรงนี้ช่วงนี้น่าจะเป็นเจอ พานิคนะครับ อันนี้รายเดือนเนาะ นี้เป็นขาขึ้นตั้งแต่หนึ่งธันวานะครับ ค่อยๆไต่ซึมขึ้นไป ทุกครั้งที่ขึ้นเขาก็ มันน่าสนใจตรงนี้ครับ ตรงก้อนนี้ ก้อนคนเข้าเก็บ จะเห็นว่าไล่มาตั้งแต่เปิด ไม่มีใครสนใจเขาเลย พอมาถึงตรงนี้ เก็บใหญ่เลย ตอนนี้พักตัวครับ สกี หนึ่งบาทแปดสตางค์ สกีเป็นหุ้นไซด์เวย์ครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานก๊าซธรรมชาติ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแล้วก็มีปันผลด้วย แบบนี้น่า น่าทิ้งไว้ระยะยาว ไปดูรายวีค ประมาณนี้นะ แช่ไว้ไม่นานให้ดูก่อนว่ามันไต่ขึ้นแล้วก็พัก ราย day นะครับ ราย day ตรงนี้ อ่ะ ยืดขยายเยอะหน่อย โอเค แถวนี้น่าจะเป็นมีนานะ มีนาคมนะ จะมีแท่งเข้าเก็บ ดันตัวสูงสุดในห้วงนี้นะ ห้วงปีสองหนึ่งเนี่ย ที่หนึ่งบาทสามสิบครับ แล้วก็ ย่อลงต่ำสุดที่หนึ่งบาทสี่สตางค์ ตอนนี้ก็เป็นไซด์เวย์อยู่ แต่ว่าดันกลับไปแล้วนะ จากที่หล่นหนึ่งบาทสี่สตางค์ก็ดันขึ้นไปเป็นหนึ่งบาทแปดสตางค์ แนวรับ ยืดออกดู ตรงนี้หล่นลงมาชนแนวรับนะครับเนี่ยตรงนี้หนึ่งบาทแปดสตางค์ แนวรับล่างก็จะเป็นหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์เก้าสิบห้าสตางค์ตามลำดับนะ ตามลำดับ ผมเล่นแคบๆนะผม ถ้าไปดูแนวรับแนวต้านรายเดือนก็ มันเข้าตามหลักการแต่ว่า แนวปฏิบัติมันผมว่ามันมันมีช่องว่าง แนวรับ หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์แล้วกันผมคิดว่าไม่น่าตกต่ำกว่านี้ ถ้าไม่มีเหตุการณ์พลิกผันนะ แนวต้านข้างบนจะเป็นหนึ่งบาทสิบหกสตางค์ หนึ่งจุดหนึ่งหก หก ห้าแปดหนึ่งหนึ่งแปด เลยแหละเอาเอาแบบละเอียด ข้างบนก็จะเป็น หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ สกี ตัวต่อไป หุ้นในใจนะครับพีรพัฒน์ ขาดทุนแต่อยู่ในใจ พีรพัฒน์ไปดูภาพรวมรายเดือนก่อน หุ้นเพิ่งเปิดตัวนะ ตกแท่งยาวเลย ฐานบนก็คือขึ้นไปสูงสุดก็เดือนเนี้ยเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับดันขึ้นไปสูงสุด เพื่อนๆน่าจะได้ตังค์อยู่ สองบาทสิบ ฐานล่างสุดก็จะเป็น หนึ่งบาทสิบสี่ สิบหก หนึ่งบาทสิบหกตามฟีโบตรงนี้นะครับหนึ่งบาทสิบหก อันนี้ภาพรวมรายเดือนนะครับ พีรพัฒน์เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตจำหน่ายน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อช่วงนี้กำลังน่าจะมาแรงนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำยา ฆ่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ย น่าจะน่าสนใจนะแต่ว่าพีรพัฒน์ติด Cash Balance วันที่หกกรกฎาคมครับ แล้วก็จะ หมด Cash Balance ก็คือ Cash Balance หมดไปที่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรครับแล้วก็มีปันผลด้วย ไปดูรายสัปดาห์ ให้ดูแวบๆแล้วก็ไปดูราย day ครับ ราย day ตรงนี้ สูงสุดที่สองบาท สองจุดหนึ่งศูนย์ ฐานล่าง อ้าวมันต้องบอกรายเดือนนะเนี่ย นะ ฐานล่างที่หนึ่งบาทสิบหกสตางค์ครับฐานบนอยู่ที่ ตรงนี้ สองจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ สองจุดหนึ่งศูนย์ครับไม่ต่างกันมาก โอเค ไปดู ราย เดย์ ตอนนี้หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด แนวรับข้างล่างจะเป็นหนึ่งบาทหกสิบหกนะครับตรงนี้ หนึ่งหกหก จริงๆก็หนึ่งเจ็ดหกนี่แหละนะครับ แสดงว่ามาชนแนวแนวรับพอดีหนึ่งเจ็ดหกนะ ข้างล่างถ้าหลุดลงมาก็จะเป็นหนึ่งหกหก หนึ่งจุดหกหกห้า ตอนนี้ชนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดเจ็ดแปด แนวต้าน ต่อไปนะครับหนึ่งบาทแปดสิบเก้า สี่หกแปด หนึ่งจุดแปดหกนะเอาแค่นี้ หนึ่งจุดแปดหก ก็ลองพิจารณาครับตัวสุดท้าย ที่ผมเลือกมา เป็นหุ้นในสมองความคิดนะครับ ฝากเพื่อนพิจารณา ไปดูรายเดือนก่อน ส่วนข้อมูลอื่น ลองไปศึกษาหาดูนะครับ ในช่วงนี้ โควิดมาเนี่ย อะไรอะไรก็ผันผวนไปหมด อันนี้ภาพรวมรายเดือนนะครับ ภาพรวมรายเดือนจะเป็นเหมือนอ่างกระทะแล้วตอนนี้ ครับอ่างกระทะก็คือคู่ คู่ราคาแปดสิบเก้าสตางค์วันศุกร์ที่ผ่านมา ติดลบสองสตางค์นี่ก็คือ ยังลงไม่เยอะนะ ติด cash balance ไหมไม่ติด คูเป็นหุ้นขาลงครับ ขาลงแล้วเหรอเนี่ยภาพรวมรายเดือนยัง ยังถือว่ายังถือว่าลงก็เขาตีว่าไซด์เวย์ใช่ไหม แต่ว่าเจ้าเก็บเหลือเกินตรงนี้ เก็บมากกว่าตรงนี้อีก ถ่ายแท่งมันสูงกว่า คู่ จำหน่ายพัดลม ไอเย็นพัดลมไอน้ำพัดลมอุตสาหกรรมภาพรวมบริษัทขาดทุนและก็ไม่มีปันผลด้วย ฐานบนคือ ตรงไหนตรงนี้ หกบาท เก้าสิบแปด ประมาณนี้นะครับผม ผมวัดแบบวัดเองแล้วเนี่ยครับฐานล่าง ล่างสุดเนี่ย ล่างสุดก็น่าจะเป็นตรงนี้ครับสามสิบห้าสตางค์ ตอนนี้ดันกลับขึ้นไปที่แปดสิบเก้าสตางค์ ไปดู ภาพรายสัปดาห์ รายสัปดาห์นะแบบนี้ ราย day ครับ ราย day เป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังถือว่า sideway อยู่ครับ ราคาแปดสิบเก้าสตางค์ แนวรับข้างล่างจะเป็นตรงนี้ครับ แปดสิบสามสตางค์ นี่นะ ค่าค่า ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก เนี่ยนะ แนวต้านข้างบน เก้าสิบสี่สตางค์ ถ้าพ้นเก้าสิบสี่สตางค์แนวต้านต่อไปจะเป็นหนึ่งบาทสองสตางค์ หุ้นที่มันตกลงมาแล้วมา จากข้างบนลงมาแล้วมาปรับฐานในแบบนี้ มันน่าสนใจนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับฝากเพื่อนพิจารณาครับ หุ้นสาย วี แอล วี ไอ หุ้นสาย VI ครับ สวัสดีครับ